กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ วันนี้เราจะไปดูมีมแปลกๆใน Facebook กันนะครับรู้สึกว่าผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วนานมากแล้วนะครับ นานเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่รู้นะครับโอเคมีมใน Facebook วันนี้จะเป็นยังไงนะครับไป ไม่ชอบเลยเวลาที่แม่มาปลุกตอนเช้าแล้วบอกว่าตื่นได้แล้วมันเช้าแล้วแล้วผมควรทำอะไรล่ะสังเคราะห์แสงเหรอ น้องแม่งแรงนะแบบนี้ โอเค ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วนะไอ้สังเคราะห์แสงเนี่ยมันเป็นการหาอาหารของพืชนี่ครับเขาเรียกว่าสังเคราะห์แสง จู่ๆญาติผู้ใหญ่ก็พูดกับฉันว่าเธอนี่เหมือนพ่อเธอเปียบเลยฉัน เลยฮะ เห็นอย่างนี้แล้วผมนึกถึงละครไทยว่ะ นางเอกจะปลอมตัวเป็นผู้ชายเนี่ยมันมาทรงนี้แหละจริงๆ แถม นมเบลเลอร์ <laughs> แล้วพระเอกแม่งตาถั่วไม่รู้เรื่องด้วย อันนี้เหมือนผมเคยทำไปแล้วนะทำไมครูยังได้ยินเสียงคนคุยอยู่ฮะเพราะอาจารย์มีหูละมั้งครับ ใช่ภาพนี้ผมน่าจะเคยทำไปแล้วนะ เพื่อนมึงจัดการกับปัญหาชีวิตยังไงวะกู นอนนะครับก็ เอาจริงๆมันก็ช่วยได้แหละนะครับเศร้ามากเครียดมาก เหนื่อยมากไปนอนนะครับ มันก็หายเครียดนะครับ
พอตื่นขึ้นมาแม่งก็คิดใหม่เหมือน
เมื่อคุณถามว่าสาระอยู่ที่ไหนและนี่คือสาระทั้งหมดที่เรามี <laughs> อันนี้มันไม่มีสาระเลยนี่หว่า ของผมยังแบบว่าสาระแทบไม่มีเนี่ยครับ <laughs> เมื่อเพื่อนแอบแตะไหล่คุณแล้วแกล้งทำเป็นว่าไม่ได้แตะ เฮียฮาสัตว์อัจฉริยะไม่รู้เลยว่าใครสุดยอดไปเลยขำชิบหายทำได้ไงกันไม่รู้ตัวเลย เราก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆ part ที่แล้วเนี่ยบอกว่ามันจะมีการละเล่นหรือว่ามุกกวนๆอะไรบางอย่างที่แบบ พอเถอะ เลิกเล่นได้แล้วนะครับไอ้มุกเนี่ยแตะเหมือนกันเดินมาข้างหลังใช่ไหมเนี่ยแตะปั๊บเราก็หันไปเราก็ไม่เจอนะครับแต่เราก็จะรู้แหละว่าไอ้คนข้างๆเนี่ยแตะ แต่ผมว่า หลายๆคนก็ยังเล่นอยู่นะใช่ไหม ผมตอนป.2 ยกนมโรงเรียนกลับบ้านคนเดียว <laughs> เอ้ย ใช่ใช่ใช่ทุกวันนี้มีหรือเปล่าเนี่ยครับ สมัยผมเป็นเด็กป.2 ป.3 อ่ะ ก็คือเขาจะแจกนมอ่ะแล้วเนี่ยก็อย่างเงี้ย แบกนมกลับบ้านเนี่ยครับแล้วตอนนั้นตัวเล็กๆโธ่ <laughs> ใครเก็ตนะครับ จีเนียสนะ ผมทะเลาะกับเพื่อนสนิทก็จะแบบว่าไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงพรุ่งนี้เจอกันนะ เจอกันพรุ่งนี้นะ มันเหมือนกับว่าทะเลาะกับแม่สิปุ๊บแม่เรียกไปกินข้าวอ่ะ เนี่ยมีมคล้ายๆกันเนี่ยเราก็น้ำตาซึมอ่ะแต่ก็กิน <laughs> ไม่กินไม่ได้ เปิดข้อสอบหน้าแรกผมช่วยกูด้วย <laughs> คิดถึงโทนี่สตาร์กนะครับ แบล็กวินโดว์ถามใช่ไหม เป็นอัจฉริยะด้านนี้เมื่อไหร่โทนี่บอกเมื่อคืนนะครับคล้ายๆผมเนี่ยหนังสือทั้งเทอมแม่งไม่อ่าน แล้วแม่งไปอ่านหน้าห้องสอบเนี่ยอย่างกับมันจะจำได้ แต่บัดนั้นผลมันก็ออกมาดีนะ ไม่เชื่อเดี๋ยววันหลังผมเอาแฟ้มมาให้ดู <laughs> P O Net A Net ผมติด1 ใน 10อ่ะ แล้วก็เรียนไม่จบ <laughs> ไม่จบมหาลัย สุดท้ายก็ไปจบ สาธารณสุขชุมชนนะครับ น่าจะได้ทำงานโรงพยาบาลเนาะ ไปมาเป็นยูทูบเบอร์ช่วย ชีวิตมันอย่างนี้จริงๆเนี่ย เมียอยากได้รถเก๋งผัวอยากได้รถกระบะรวมร่างกันเป็นรถกระเบง <laughs> อย่างเชี่ย รถกระเบงกันเลยทีเดียวเนี่ย มุกเป๊ปซี่เคยทำไปแล้วนี่ว่าเมื่อคุณกำลังดื่มเป๊ปซี่อยู่เพื่อนถามว่าซ่ามากเปล่าก็มาดิสัต เมื่อคุณนั่งอยู่ในโรงหนังแล้วมีคนขอผ่านทาง เขาทำได้จริงท่านี้จริงเหรอไม่ใช่นะ เห็นอันนี้ ผมนึกถึงอะไรด็อบบี้นะครับด็อบบี้ในแฮร์รี่พอตเตอร์ เอาแรงไปบอกได้นะคะ ไม่แรงธรรมดาเนี่ยแบบนี้โชคเลือด ผมจะซื้อดีไหมหรือเก็บเงินดีผมอีกคนซื้อเลยผมแต่แค่อยากได้ไม่จำเป็นผมอีกคนนึงกูบอกว่าซื้อก็คือซื้อ มีม อันนี้เทวดาอันนี้ยมทูตหรือเปล่าเนี่ยคอยมาบอกมาเล่ากอกหูอะไรแบบนี้ เอาจริง มันจะมีคำว่าสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟืองกับใช้จ่ายเกินตัวนะครับ3อย่างเนี่ยมัน ไม่เหมือนกันนะ ถ้าใช้จ่ายเกินตัวนี่แย่นะครับแต่ถ้ามีเงินพอซื้อก็ซื้อเถอะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง นั่นไงกูย้อนแย้งในตัวเองอีกแล้วผมบอกกับตัวเองว่าวันนี้ผมจะไม่นอนดึกรอบที่ร้านผมตอนตี 2สวัสดีทุกๆคนอันนี้น่าจะเคยทำไปแล้วนะแต่ก็จะพูดไปเนี่ยเพราะว่าเผื่อคนที่ยังไม่เคยดูผมเมื่อผมและเพื่อนตายแล้วแต่ยังติดต่อกันได้อยู่ไงดอกสบายดีป่ะมึงสบายดีมึงดูยมบาลขุมนี้หล่อมาก อะไรวะเนี่ย กูที่นึกมุกในหัวแล้วหลุดขำจิตแพทย์ที่เห็นหนักแล้วสินะ เอาจริงๆก็ ไม่ใช่แค่หลุดขำนึกมุกและหลุดขำเนี่ยผมเป็นคนนึกมุกไว้ตลอดเวลาเนี่ยแล้วบางทีผมขำออกมา ใช่เขาก็จะเห็นเป็นแบบนี้แล้วอีกอันนึงนะครับ small talk iPhone ยิ่งหนักเลยนะครับเพราะ มันมีอันนึงที่ไม่มีสายอ่ะมันอยู่แค่ไหน แล้วผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วผมก็คุยกับยงหยี เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวว่าผมประสาทเนี่ยคนเลยพูดกับชามก๋วยเตี๋ยว อาจารย์มีใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าในใจผมเชี่ยทั้งหมด แล้วพอเราถามอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะตอบกลับเรามาว่า ตอนอาจารย์สอนทำไมไม่ฟัง อ้าว แล้วตะกี้อาจารย์ถามว่าไม่เข้าใจตรงไหนบอกได้ แล้วพอผมบอกผมก็โดนด่า เยียบ พวกเธอทำอะไรกันหลังเลิกเรียนจ๊ะหนูไปซื้อบุหรี่บ้านยาโกโบผมไปซื้อกัญชาบ้านยาโกโบหนูไปซื้อโคเคนบ้านยาโกโบผมชอบอ่านหนังสือผมอยู่บ้านอ่านหนังสือครับเธอเป็นเด็กนักเรียนที่ดีจริงๆนับแต่นี้ไปครูอยากให้ช่วยเป็นหูเป็นตาและเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนคนอื่น เธอชื่ออะไรจ๊ะ มันชื่อยาโกโบ สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาวันนี้เฉาก๊วยชากังราวได้มาบริการกันอีกแล้วนะครับนอกจากเฉา ลิ้นพันกันนอกจากเฉาก๊วยชากังราวจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแก้ร้อนในหรือแก้หวัดแต่สำหรับท่านใดที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยเรามีต้นเฉาก๊วยให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูชมกันด้วยนะครับ ผมที่เดินอยู่ตามตลาด ร้านขายเฉาก๊วยชากังราว ก็เขาไม่เชิงกอกหูนะแต่เสียงแม่งยังดังผมที่ล้างจานอยู่ช้อน ก็อย่าเอา ไม่รู้จะบอกยังไงเนี่ยเอาบ่วงกันเลยเอาที่ตักเนี่ย ล้างแนวตั้งสิอย่าไปล้างแนวนี้สิ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปใน part นี้ก็จะซ้ำหลายภาพอยู่นะครับเท่าที่ดูก็สักประมาณ 5-6 ภาพหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้นะครับใครจำได้คอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากมีมใน Facebook นั้นหรือ จะกลับมาอีกดีหรือเปล่านี่ ใครสนใจอะไรคอมเมนต์ได้ข้างล่างเช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้